มุมนี้ถ่ายจากมุมหน้าร้านค่ะ เห็นปะ บนรถตำรวจเลย โดนจับแด โดนจับไผ่ไง ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ มื่ออื่นกับ15ให้มูเอิญมูไปประกันเนาะ ไปประกันอยู่โรงพักเนาะ <laughs> มุมนี้ถ่ายจากมุมหน้าร้านค่ะ เห็นปะ บนรถตำรวจเลย โดนจับแด โดนจับไผ่ไง ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ มื่ออื่นกับ15ให้มูเอิญมูไปประกันเนาะ ไปประกันอยู่โรงพักเนาะ <laughs> มุมนี้ถ่ายจากมุมหน้าร้านค่ะ เห็นปะ บนรถตำรวจเลย โดนจับแด โดนจับไผ่ไง ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ มื่ออื่นกับ15ให้มูเอิญมูไปประกันเนาะ ไปประกันอยู่โรงพักเนาะ <laughs> มุมนี้ถ่ายจากมุมหน้าร้านค่ะ เห็นปะ บนรถตำรวจเลย โดนจับแด โดนจับไผ่ไง ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ มื่ออื่นกับ15ให้มูเอิญมูไปประกันเนาะ ไปประกันอยู่โรงพักเนาะ <laughs>